นี่คือรายการล่าท้าผีมีเสียงหมาหอนเอาพาใครมา
On your
คุกเข่าลงนี่คือศาลไคฟงเปาบุญจิ้นพวกคุณเห็นภาพชัดเจนไหม คริสตัล ทุกชุด
All right.
โอเค เรากลับมาแล้วทุกคน
You're alive, folks.
You speak Arabic?
คุณพูดภาษาอาหรับได้ไหมไม่เป็น
No.
Farsi?
ฟาซีอะไรไม่ไม่เป็น ไม่แน่นอนนี่หว่า
Of course not.
กระจอก ถ้าอย่างนั้นผมจะพูด
Then I'll speak your bastardized medieval English.
ภาษาอังกฤษยุคกลางที่ผิดเพี้ยนของคุณเพราะพวกคุณ
Because you're all uneducated street dogs.
เป็นหมาจรจัดที่ไม่ได้รับการศึกษา อ่ะ ดูสิเราเริ่มต้น
See, we're getting off to a bad start here, Hassan.
ได้ไม่ดีเลยฮัสซัน คุณกำลังคุย
You're talking to Al-Quds Force, officer.
กับเจ้าหน้าที่กองกำลังคุด ฟันคุดเหรอฮะ
You're the commander of a foreign terror organization.
คุณเป็น ผู้บัญชาการขององค์กร ก่อการร้ายต่างชาติผมก็
I can say the same to you.
What's your target,
สามารถพูดแบบเดียวกันกับคุณได้เป้าหมายของคุณคือ
Major?
อะไรเหรอเมเจอร์
What was your target when you sent missiles to my land?
เมื่อ พวกเขาส่งขีปนาวุธมายังดิน
Wild guess to nail your ass.
แดนของผม คุณมีเป้าหมายอะไร เ อาเถอะเราเอาว่าจะจับก้นเธอให้ได้
So insolent and foul-mouthed. You'll learn to respect me when your nation sees fire.
ช่างดูถูกและ พูดจาหยาบคายเสียจริง เธอจะได้เรียนรู้ที่จะเคารพฉันเมื่อประเทศเธอ
You're in bed with the cartel, Hassan.
ถูกไฟไหม้ คุณอยู่บนเตียงกับกลุ่มค้ายาฮัตซัน
If you disappeared,
ถ้าคุณหายตัว
no one would know where to look for the fucking stain.
ไป ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องไปหาคราบเหี้ยๆนั่นที่ไหน ผม ไม่สงสัยเลย
I have no doubt you'll take pleasure in torturing me.
ว่าคุณจะต้องมีความสุข กับการทรมานผม
Who'd you get American missiles from?
คุณได้ขีปนาวุธอเมริกันมาจากใคร
I don't care who they're from.
ผมไม่สนใจว่าพวกเขา
I want to know where they're going.
เป็นใคร ผมอยากรู้ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน คืนหมาหอน
Take a look around, Hassan.
<laughs> มองไปรอบๆหน่อยสิฮัตสัน เจออะไรไหม
Now you can either become part of the food chain,
ตอน นี้คุณสามารถ เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหาร หรือคุณ สามารถเริ่มพูดคุยได้
or you can start talking.
ผมเป็นตัว
I'm a hostage here.
ประกันที่นี่สำหรับพวกมึง นี่มันผิดกฎหมายคุณเป็นเชลยศึก
This is illegal. You're a prisoner of war.
อิหร่านไม่ได้ทำ สงครามกับเม็กซิโก
Iran is not at war with Mexico.
ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ใดๆ
I've broken no laws.
คนเหล่านี้และผู้บังคับ บัญชาของพวกเขา
These men and their commanders are the lawbreakers.
คือผู้ละเมิดกฎหมาย
You and your beloved General Ghorbrani do not speak his name!
คุณและ นายพลกอบา นี่ผู้เป็นที่รักของคุณทำลายสิ่งทุกอย่างอย่าพูดชื่อของเขา
You executed him and you will pay for your crimes.
คุณประหารเขาแล้ว และคุณจะต้องชดใช้ความผิดของคุณตอนนี้มีเพียงพระเจ้า
الله وحده اللي قادر على مساعدتك. I want this bastard in permanent custody or looking up at the goddamn grass.
เท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ ผมอยากให้ไอ้ สารเลวนี่ที่ถูกขังถาวรหรือไม่ก็เงยหน้ามองหญ้า
Killing Hassan is an act of war.
บ้าๆนั่น ท่านนาย พลการฆ่าฮัตซันถือเป็นการสงคราม
Keeping him is illegal. Right now,
การกักขังเขาไว้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย
Tell me you're getting something actionable, Laswell.
ตอนนี้เขาร้อนเกินกว่าจะทนได้ บอกผมหน่อยสิว่าคุณได้รับสิ่งที่สามารถดำเนินการได้รัดเบลกำลังดำเนินการอยู่รอก่อนนะ จริง ๆ แล้วผมขอพูดเรื่องนี้ให้จบก่อน
There's nothing I would like more. But Laswell's right.
แต่รัดเบล พูดถูกถ้าไม่มีหลักฐาน เราก็ต้องปล่อยเขาไปดูสิว่าเขาจะพาเราไปไหน เขาอยู่ตรงนี้นะ อย่าพูดจริงจังสิ ผมเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกชาย ใครเป็นลูกมึงวะ ว่าไงผี
Did we get anything from his phone?
เราได้ อะไรจากโทรศัพท์ของเขาบ้างไหม ยืนยันค่ะ เราโดนเข้า
Affirmative.
แล้ว
He got a hit.
โดนอะไรวะ ดี
Good.
ดีพ่อมึงสิ
Now.
ตอนนี้เลย พาเขากลับไปแล้วปล่อยเขาไป ไม่ปล่อยแน่ อ่า พยักหน้า ผีพยักหน้า เอาโอ้โห เอาอีโม่งคลุมหัว คลุมถุงชนหรือเปล่า ลุกขึ้นมาสิไอ้เวรรีบมาสิ ตามตูดกูมา กูจะพามึงไปซ้ำ <laughs> ไประเบิดถังขี้ โอเค ตัดจบแป๊บนึง เช็ควันที่ถูกแฮ็กจากโทรศัพท์ของฮัตซันในเม็กซิเอสถูกส่งไปที่เสาโทรศัพท์มือถือบริเวณนอกชายฝั่งสเปน ฮัตซันกำลังคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นเมื่อเราจับเขาได้ มันห่างไกลและอยู่ริมแม่น้ำเหมาะสำหรับการขนส่งสิ่งผิดกฎหมายรวมทั้งขีปนาวุธด้วยเราต้องลงไปพื้นที่แล้วดูว่ามีขีปนาวุธอยู่ที่นั่นหรือไม่ภาพแสดงโครงสร้างอย่างน้อยสี่แห่งและประภาคารเราจำเป็นต้องมีสายตาจากภายในแต่มันถูกปกป้องอย่างหนาแน่นโดยกลุ่มค้ายาพื้นที่หญ้าสูงเหมาะสำหรับการซ่อนตัวเมื่อใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมชุด ghillie suit ใช่เลยผมจะคอยดูความเคลื่อนไหวของชายฝั่งและลำเลียงอาหารออกทางเรือคุณไม่ควรอยู่คนเดียวนะเคสหนึ่งคือไม่มีสามคนก็เยอะแล้วเราไม่มีอำนาจเช่นกันต่ำและช้านี่คือการลาดตระเวนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยการยิงเราออกมาจากหนังสือไปแล้วฉันจะโทรหาคุณเมื่อฉันอยู่ในตำแหน่งแล้วเราไปหาขีปนาวุธพวกนี้ก่อนที่ฮัดสันจะมาวางไว้ในสวนหลังบ้านของเรา เจนี้อยู่บนเรือคอยสังเกตการพร้อมกับปืน sniper rifle ดูกล้องดิดู scope scope สุดยอด ไม่รู้คูณหกหรือคูณแปดอะ ระยะกี่เมตร เอาเจ๊รายงานหน่อย
Watcher one to Bravo, I'm in position.
Watcher หนึ่งถึงบาโวฉันอยู่ในตำแหน่งห่าง จากชายฝั่งไป
Half a click off the coast, structures are visible.
แค่ครึ่งคลิกมองเห็นโครงสร้างต่างๆแล้วสถานะของคุณเป็นยังไงรายงานเราตั้งเป้าไว้ที่จุดยิงแล้วสายตาจับจ้องไปที่เป้าหมายติดอาวุธสองเป้าที่ซ่อนอยู่ในสนามรบคุณได้รับไฟเขียวแล้วดำเนินการเมื่อทำได้รับทราบผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วแก๊สรายงานซิเห็นอะไรไหมไม่มีลมสองร้อยเมตรในจุดถัดไปยืนยัน
What's your status?
ชัดเจนลมสงบนี่ สอยไปหนึ่งสอยสอยสอยสอง บาโวคุณเจออะไรรายงานด้วย เราก็หมอบคลานต่ำมาอยู่นี่นี่ไง บาโวรายงานรับทราบดึงสไลด์ปลอกกระสุนออกมา
Solid, Watcher.
มั่นคง Watcher เหลืออีกสองตัวทำได้ดีมากเดินหน้าต่อไปดูว่าจะเจออะไรอีก
Two down.
หน่วย recon ใน ระเบิดเพลิง
Eyes on mobile patrols at the two hands.
จับตาดูการลาดตระเวนเคลื่อนที่และทีมภาคพื้น ดินข้างหน้าของเรา
Scope in, Sergeant. Let's see what we're dealing with.
เข้ามาสิจ่าแล้วเรามาดูกันว่าเรากำลังจัดการกับอะไรอยู่เราจะไม่ stealth เราจะเล่นแบบ
Cartel.
action โปสเตอร์เหรอมีแนวโน้มดีเรามาคลานต่ำๆรอบๆพวกมันกันดีกว่าดูว่าพวกมันกำลังพยายามกีดกันเราให้ห่างจากอะไรได้ก้มตัวลงยืนบนหญ้าเราไม่จำเป็นต้องสู้กับพวกมันไม่สนพวกเราเป็นทีมดับเพลิงจ่าสิบเอกเรามาดูตามติดเรื่องนี้กันเถอะ ผมจะมาบู๊โดยเฉพาะ แจ้งเตือนแล้วพวกมันรู้ตัวแล้วไม่สน โอ้พระเจ้าพวกมันมาแล้วโอเคกัปตันไพดักหน้า ท่านผู้เฝ้าดูคอยตรวจการเรากำลังเข้าร่วมขบวนกับข้าศึก ก็มาสิครับบนหลังรถเหรอบนหลังรถบรรทุกเหรอมาสิ นี่ไปอีกวิ่งเข้ามา นี่ เราใส่ชุด ghillie suit อยู่ สอนมาอย่างนี้ก็โดนสองทะลุเลยนะอืม อือขอบอกหนึ่งนัดนี่ทะลุตัวแตกหัวหายตัวขาดเลยนะถ้าโดนเต็มๆนี่ระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย สองร้อยกว่าเมตรเออ แต่ปืนนี้ไม่รู้ยิงไกลสุดเท่าไหร่นี่แน่หนึ่ง สองเต็มเต็มอก ตัวแตกอ่ะเปลี่ยนแม็กบรรจุดึงไม่เร็วเลยจะห่างชั้นกับสมัยเป็นตำรวจมากสมัยก่อนแกเป็นตำรวจเหรอไปกันต่อครับอ๋อมีคำถามจะถามอ๋อ กดหกแล้วกันอ่ะไม่อยากถามอะไรมาก
Thank you, sir.
ขอบคุณมากครับท่านเอาอะไร กัปตันไพอยู่ไหน เอ้ายังไงก็ถามถามรถนะ
How did you and Captain Price meet, Laswell?
เจ๊ กับกัปตันไพพบกันได้อย่างไรลาดเบ ล
I like street food.
ฉันชอบ อาหารริมทาง
John and I met at a falafel stand in Lebanon.
จอห์นกับฉันเจอกันที่ร้านกาแฟลาเฟลในเลบานอน
Seriously?
จริงเหรอวะ
No.
ไม่เอา
It was an airport bar in Lisbon.
มันเป็น บาร์ในสนามบินที่ริบบอน
For real now.
จริงเหรอ เธอกำลัง
She's pulling your leg, Sergeant.
โกหกคุณอยู่นะจ๊ะ อีเจ๊ตอแหลเหรอฮะ ถามด่าแม่งเลย <laughs> อีเจ๊ผีบ้าเอ้ยมาเลย
Fucking hell, come on.
Okay, for real?
ก็ได้ จริงจัง นะเราเจอกัน
We met in London at a soccer game.
ที่ลอนดอนตอนแข่งฟุตบอล
It's football,
มันคือฟุตบอลลาดเวล
Laswell. It's football.
ก็มันคือฟุตบอลล่ะ
And that is exactly how I got to talk to me.
และนั่นคือวิธี ที่ฉันทำให้เขาคุยกับฉันจีบกันไง
She was recruiting me for an op.
จ๊ะ เธอกำลังสมัครผมเข้าหน่วย
Bosnia.
ปฏิบัติการในบอสเนียจับกุม
War criminal.
อาชญากรสงคราม
Yeah, how'd that go?
ใช่แล้วเป็นยังไงบ้าง
Not well.
ไม่ค่อย
John does not like to be bothered watching soccer.
ดีจอห์นไม่ชอบ ที่จะถูกกวนใจด้วยการดูฟุตบอล
Football, Laswell.
ฟุตบอลลาดเวล ชอบฟุตบอล
It works every time.
ก็มันได้ผลทุกครั้งเนี่ยอ่ะ เอาคำถามสุดท้าย
How'd the op go?
โอ พี เป็นยังไงบ้าง
Perfectly.
เยี่ยมเลย จอห์นเอาวัวกระดาษ
John put a cardboard cow in the road.
แข็งมาวางบนถนนรถข้าฝึกหยุดเพื่อ
Enemy vehicle stopped to see what it was.
ดูว่ามันคืออะไร จอห์นดึงเป้า ออกมาแล้ว
John pulled the target out,
พามันบินตรงไป
flew him directly to The Hague for trial.
ยังกรุงเฮกเพื่อทดสอบ
Well, well,
ใช่แล้วมันไม่ ง่าย ขนาดนั้นหรอกใช่ไหมลาดเบล
it wasn't as simple as that,
That's how I like to tell it, John.
ฉัน ชอบการเล่าเรื่อง
You can tell it your way.
แบบนี้นะจอห์นคุณเล่าตามแบบของคุณก็ได้เออ เล่าเล่าหรือว่าจีบกันวะเอออะระหว่างเดินทางก็คุยกันไปด้วย <laughs> เออดีว่ะเนื้อเรื่องทำมาดีแบบนี้ก็ไม่น่าเบื่อเนาะเออโอเค เดินไปเรื่อยๆมีอะไรจะถามกันอีกไหม คุยกันเรื่องฟุตบอลเออ ชอบทีมอะไรแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเออไม่รู้ ผมไม่ชอบทีมไหนอ่ะอืม มา ชอบทีมไทย <laughs> เฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านก่อน วิทยาศาสตร์ด้านพลังงานลมอ๋อ มันเป็นโรงงานพวกแรงลมหรือเปล่าเออ ใช้เออกังหันลมอะไรเงี้ยอืมสายตา
Eyes on the main building, three hundred meters at one o'clock.
อยู่ที่อาคาร หลักสี่ร้อยเมตรที่หนึ่งนาฬิการับทราบค่ะผัวจ๋า
Copy that.
Find a spot in the grass.
หาที่บนหญ้ามาดูว่าใครเป็นใคร
Let's see who's who in the zoo.
ในสวนสัตว์กันดีกว่าโอ้โหมันเรียกตรงนี้ว่าสวนสัตว์ รับขอบเขตของ
Get on your scope and scout the area.
คุณและสำรวจพื้นที่ตรวจสอบดูว่ามีกี่คนโอ้โหกัปตันเป้าหมายคือสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ยืนยัน
Only out, Captain. Target-rich environment. Affirmative.
พันธมิตรเต็มไปหมด
Cartel all over the place.
<laughs> ย่อเย้ย <laughs> ดูถูกยิงค้าง ไว้
Hold fire.
อย่าเข้าไปปะทะ
Don't engage until I help us adjust for distance.
จนกว่าผม จะช่วยปรับระยะให้เหมาะสม
Watch up.
เอาละ set set scope กล้อง
Set.
ตั้งค่าเรียบร้อย
Take out as many as you can from that O P.
จัดการกับพวกมันให้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
Start with the outliers.
โอ พี นั้นเริ่ม
Solid copy.
จากค่าผิดปกติก่อน
Let's get to it, sir. On you.
โอเคเราทราบครับเรามาเริ่มกันเลย คุณเล็งไว้เลยคุณชอบตัวไหนผมเห็นแล้วผมเอาทางขวานะ
Compensate two and a half notches for body drop.
ชดเชยการตกของกระสุนสองระดับครึ่งสองขีดครึ่งสะอาดโล่งโจ้งเคลียร์หายไปกับตาจบจบ
We can't let them rest the bodies of the other patrol.
เราไม่ สามารถปล่อยให้พวกเขาเข้าถึงร่างของหน่วยลาดตระเวนอื่นได้ทิ้งเขาไปคู่ของเขาเป็นของฉันทิ้งเขาไปแล้ว
Plucked it. It's only him.
เสนอก้อนอึ
Two and a half notches for bullet drop.
มีแค่เขาคน เดียว เป้าหมายเล็งจากสองระดับ ครึ่งการตกของกระสุนจัดไปเลยวันของเขาจบลงแล้ว
His day's over. He's
มันอยู่คนเดียว
Three and a half.
ดูใน scope สามขีดครึ่งเรียบร้อย
Finished him.
เสร็จเรียบร้อยครับผม
Shot.
ยิงได้สวยงาม แม่นไหมล่ะกัปตัน มีคนอื่นเห็นเขาอีกสองคน
Two others can see
ลองเคลื่อนไปที่ยังจุดที่คุณสามารถจัดการสองคนด้วยกระสุนนัดเดียวดูสิปึ้ม
Try moving to
ก็แค่เขาคนเดียวคาเทลกำลังจะตาย เปิดตัวและเป็นฤดูกาล
Open season on Sicarios. It's only him.
สำหรับฮิตแมน มีแค่เขาคนเดียว
Three and a half notches.
ดูใน scope นับลงมาสามขีดครึ่ง
He's down.
เขาตุยไปแล้ว เขาใกล้ศพมากเกินไปนะ ระวังด้วย ระวัง หน่อยเขาเห็นคนอื่นอีกสามคน
Careful, he's in sight of three others.
บางคนอาจจะแยกออกไปจุด A โอ้โห กับกัปตันไพช่วยซ่อมว่ะ สุดยอด มีใครอีกไหม ฝั่งขวา รอก่อนนะ รอกัปตันยืนยัน มันมีสามตัว เฮ้ยเอาตัวขวาสุด
Other guy left.
มีคนนึงแตกแถว เขาเป็นของคุณแล้ว
Three and a half notches.
ดูใน scope นับลงมาสามขีดครึ่ง เต็มเกิบ วันแย่ๆที่ออฟฟิศ จัดไปเลยทางขวาเป็นของคุณ ผมเก็บทางซ้าย tag team ได้สวย ยิงได้สวยงามทั้งสองคนเลยครับ ขอบคุณกัปตันไพที่ชม อันนี้ผมแปลเสริม มา เหลือไอ้ตัวนี้ โอเค หันหลังให้
Patience,
อดทนไว้จ่าสิบ เอก
Several cartel guys.
ยามแก๊งค้ายาหลายคนมองเห็นเขา พวกเขาอาจจะแยกย้ายกันไปคอยดู
He's down.
ตุยไปเรียบร้อย ล้มลงแล้ว ฮ่า
One split off.
แตกไปหนึ่งเหลืออีกสามคน
Can you relocate to the in one shot?
ย้าย ตำแหน่งมาเรียงสองอันในช็อตเดียวได้ไหม มันแตกแถวแล้ว
Other guy left.
เหลือคนอื่นแล้วเขาเป็นของคุณแล้ว
He's all yours.
จะเดินไปไหนจ๊ะ มามะละนะเม้ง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 สามขีดขึ้น นับลงมาเต็มเต็มกลางหลัง
Target.
ตรงไปที่เป้าหมายยิงสวยงามจริง
Good shooting.
เผามันซะ ผมจะเอาอีกซ้าย นี่มันเป็นวันสกปรกโอเค ยิงแบบใสสะอาด <laughs> ชนะแบบใสสะอาด <laughs> หมดยังโอ้โห
Take out two in one shot.
ยิงปืนหนึ่งนัดได้นกสองตัวผมได้ตัวอื่น
Two others got sight on Shift your
มีอีกสองคนเล็งเป้ามาที่เขาขยับตำแหน่งเพื่อจัดการสองคนด้วยกระสุนนัดเดียว เฮ้ย มันรู้ตัวแล้ว แจ้งเตือนแล้ว รีบเก็บแล้วๆนี่เนี่ย ต้องยิงเผื่อ
Hit one, they're falling back.
เฮ้ย ระวัง พวกมันกำลังถอยกลับ พวกมันรู้ว่าจะโดนซุ่มโจมตี มันถอยกลับแล้ว
Find a way inside.
ดูอีก ดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้วถึงเวลาลงไปหาทางเข้าข้างในแล้ว ผมจะคุ้ม กันคุณอยู่บนที่
It's a working hatchery.
Let's go together.
สูง จากตรงนี้เอง พวกพลเรือน
Two's better than one, right, sir?
มาทำเหี้ยอะไรกันที่นี่วะ ไปด้วยกันเถอะครับ สองคนดีกว่าหนึ่งคนใช่ไหมครับ ไม่เอาหรอกนายต้องมีที่กำบัง แล้วผมก็ยิงได้ดีกว่า
Roger.
จะรีบไป เลย
Copy and check, sir.
รับทราบครับท่าน และตรวจสอบ ครับท่าน
Be advised, no movement on my side.
ขอแจ้ง ให้ทราบว่า
If they're transporting missiles, they're either long gone
ฝั่งฉัน ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยถ้าพวก เขาขนขีปนาวุธพวกเขาคงหายไปนานแล้ว
or somewhere in these structures.
หรือไม่ก็อยู่ที่ไหนสักแห่งในโครงสร้างเหล่านี้ หวังว่าจะเป็นอย่างหลังนะ เราก็วิ่งมาคนเดียววิ่งไกลเลย
You there yet, Sergeant?
คุณวิ่งไปถึงเป้าหมายแล้วหรือยังจ่า
Bloody hell, Laswell.
โอ้ พระเจ้าลัดเบลมันยังอีกยาวไกล
It's a long way.
หนทางอีกยาวไกล เราไม่ได้วิ่งข้ามประเทศกันทุกตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะเคส
I still run John. Gotta stop smoking.
คุณสูบบุหรี่กับลาดเบ ลเหรอ
You smoke, Laswell.
ฉันทำภรรยา ของฉันเกลียดมัน
I do. My wife hates it.
กำลังพยายามเลิกอยู่ โจรซิ่งยิ่งใหญ่จริงๆ
Trying to quit. Jonesing.
ผมขอซื้อ ซิก้าได้ไหมเออไม่เป็นไรจอน
Big time.
<laughs> กับตันไปต้องซิ ก้าของคู่กัน
No, thanks, John.
ไม่เป็นไรนะจอนเอาวิ่งไปต่อ ระยะอีกอ่ะอันนี้เป็นเครื่องตรวจเช็คสัญญาณข้าศึกอ่า การ์ดมีรถมุ่งหน้ามาจากด้านหลังอาคารชิบหายแล้วงานเข้าแล้วหาที่หลบดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นคุณใจเย็นๆหน่อย หาโพรงหญ้าใช้เพื่อเป็นการซ่อนตัวอำพรางตัว เอาหลังหินตรงนี้ล่ะ มันคงไม่เหยียบหินแล้วมาเหยียบตัวเรานะ พวกมันมาแล้วโอเค ระหว่างนี้ก็ สวัสดีครับ พวกมันขับรถมาแล้วกำลังออกจากรถมาแล้วคุณสามารถหลบพวกมันได้หากคุณยังคงอยู่ที่นี่หากคุณกำลังมองหาการยิงปืนคุณจะได้มันมา พวกมันสวมเกราะหนามากเราจะสู้ก็เล็งที่หัวมันเลย โอเคกัปตันไพแนะนำถ้าจะยิงมันก็คือต้องยิงที่หัวมันอย่างเดียว จะเจาะเข้าไหมล่ะเออสไนเปอร์มันใส่หมวกพับ จี สาม ด้วยอะหมวกสามพับ จี เอาละ สวัสดีครับเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สอง สองพันยี่สิบสอง part ที่แปดเล่นภาคธีรวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ New Video Gaming อ่า ที อาร์ ดับเบิลยู จี เก้า ครับมารับชมกันไป เฮ้ยเห็นพวกมันนี่ไงโอเคพวกมันกำลังเดินลาดตระเวน ที่อื่นไม่ไปเดินที่ตั้งกว้างใหญ่ไพศาลเออมาเดินตรงใกล้ๆเราเกมบังคับเฮ้ย มันเข้าใกล้เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยสงสัยไหม เฮ้ย มันพูดภาษาอะไรวะไม่มีซับไตเติลขึ้นเลย ไอ้รถคันนั้นมันเหยียบคันเร่งค้างหรือเปล่าวะเออ ไอ้รถคันนั้นมันติดติดบั๊กหรือเปล่า เอ้า มันก็เดินตรวจสอบดู เราอยู่ในโพรงหญ้านี่ไง ยี่สิบสามเมตรมันเดินเฮ้ยเหลือสิบเก้าเมตร มันเดินไปเอกับตันไพยังไม่รายงานแสดงว่าเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอยู่ เอาสิบสี่เมตรอ๋อ มันเดินเลยเราไปแล้วเอ้ยอย่าบอกนะมันเดินกลับหลังหันมา กลับหลังหันแล้วเดินมาหาเราใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ทางซ้าย ลุกขึ้นทำไมวะเกือบซวยแล้ว เกือบ fail แล้วล่ะเกือบ mission fail ไหมล่ะ โอเค รอก่อน ดนตรีระทึกจริงๆเฮ้ยมันอยู่ทางซ้าย อย่าบอกนะมันไปยังไปยัง ไปยัง รอไปเรื่อยๆตรงนี้รอนานหน่อย ที่จริงเราจะสู้กับมันก็ได้นะเออ ไม่เอาอ่ะ <laughs> เปิดเปิดฉากมาผมก็บูแล้ว ที่จริงมันให้แบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่า snipe อ่ะเออมัน โหมดสไนเปอร์เนาะ อ่ะเฮ้ยพวกมันเดินทิ้งระยะห่างไปแล้วสิบสองเมตรแล้ว โอเค น่าจะปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยยัง ถ้ายังไม่ปลอดภัยก็ยังไม่ไป เดี๋ยวเราจะเอาตรวจดู โอเคสิบเก้าเมตรแล้ว ระยะปลอดภัยแล้ว มันไปแล้วนะ อุ๊ยอ้าวสิบเก้าเมตรอะไรวะ โอเค พื้นที่เคลียร์แล้วจะทำได้ดีมาก
Thanks for the assist, Captain.
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือกัปตัน คุณกำลังทำส่วนที่ยาก
Yeah, glad you noticed.
ดีใจที่คุณสังเกตเห็น เป็นการฝึกซ้อมที่ ดี
Are we training, sir?
เราฝึกกันไหมครับ เราฝึกอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะ ระดับโลกเลย
Rod.
<laughs> อ่ะ เคลื่อนที่ไปต่อวิ่งไปเรื่อยๆ สลับปืนมา ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถข้ามถนนและหาทางเข้าได้รับทราบแล้วครับ
Roger that. On the move.
กำลังเคลื่อนที่ไปอยู่ โอเค กำลังหาทาง มีประตูเปิดหลายบานรอบอาคารหลัก เราจะไม่เข้าทางประตูมันล็อกแน่นอน เราจะขึ้นไปเห็นไหม เห็นปล่องท่ออากาศข้างบน ไหม
Through the gate.
ยังไงก็ผ่านทางประตูไม่ได้
Copy. Find a way inside. We need to know if missiles are hidden in those structures.
เราทราบหาทาง เข้าไปข้างในเราต้องรู้ว่ามีขีปนาวุธซ่อนอยู่ในโครงสร้างเหล่านั้นหรือไม่ โอเค เราต้องขึ้นข้างบนเนี่ยกล่องนี้แหละ ปีนขึ้น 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 นี่ช่องแอร์ ลมด้วยแก๊สพิษ ฉีดแก๊สน้ำตาเข้าไปในช่องระบายอากาศพวกมันจะไหลออกมาเหมือนหนู ผมจะช่วยเก็บพวกมัน
Get ready, Cap.
ถ้ามันออกมาจากข้างใน ถ้ามันเปิดประตูออกมา โอเค เตรียมดักบนหลังคาไปเลย อย่าเข้าไปข้างใน โอเค แจ้งเตือนแล้ว ช่องแสงบนหลังคาเหล่านี้จะทำให้คุณได้เปรียบ นี่จัดไป เอาละ เก็บไปหนึ่ง มันเปิดประตูออกมาข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์กันแล้ว นี่คือภารกิจยิงฟรี ยิงให้ล้ม ยิงให้จม ยิงให้ตุย หมดยัง หมดอ่ะ เปลี่ยนแม็ก บรรจุ โอเค เรียบร้อย มาอีกหนึ่ง นี่นี่ ตัวแตก เงยหน้าขึ้นสิ ไอ้ห่วย ใครห่วยฮะ ล้มอีกหนึ่ง ดีมาก เปลี่ยนแม็ก บรรจุ เอ้ย นี่ข้างในยังเหลือนี่ เปลี่ยนแม็ก <laughs> เปลี่ยนทุกแม็ก ยิงแล้วเปลี่ยน Shooter down ในโกดังแรกเราเคลียร์แล้ว
Warehouse is clear.
ตู้คอนเทนเนอร์นั่นอยู่ข้างในลองตรวจสอบดูสิ ว่ามีร่องรอยขีปนาวุธของฮัดสันหรือเปล่า ไปเช็คดู เปิดตู้ออกมา หวังว่าคงเจอนะ
Holy hell.
นี่มันนรกชัดๆ
This is definitely a cartel outpost.
นี่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มค้ายาอย่างแน่นอน
What do you see?
คุณเห็นอะไร
Metric shit ton of drugs.
ดูสิยาเสพติดทั้งนั้นเป็นต้นๆ
Warehouse is full of firearms,
โกดังแก๊สเต็มไปด้วยเม็ดยา อาวุธปืนและวัตถุดิบ
pills, war materials.
ฮัดสันจม อยู่กับแก๊งค้ายา
Hassan did meet with the cartel, but this isn't a drug bust.
แต่ไม่ใช่ว่าการทลายแก๊ง ค้ายาถ้า
If those missiles are here,
มีขีปนาวุธเหล่านี้พวกนั้นอยู่
we need to find them.
เราก็ต้องตามหามันให้เจอ ขอแจ้งให้ทราบว่าหน่วยลาดตระเวนหุ้มเกาะกำลังเคลื่อนตัวมาจากอาคารอื่น ระวังด้วย ปรากฏว่ามี ห้า ตัว แนะนำให้ใช้เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจและยิงหัวด้วยปืนไรเฟิลแบบมีตัวลดเสียง ตัวเก็บเสียงล่ะ มาวิ่งตามหาเจอแล้วอุ๊ย มีตัวเซ็นเซอร์ ไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์ใน map ก็แจ้งเตือน สไนเปอร์ นี่โอ๊ยไม่โดนเหรอวะ โอ้นี่แน่เต็มหัว มีแค่เขาคนเดียวเล็งที่หัว ลงไปหนึ่ง <laughs> ทางซ้าย เซ็นเซอร์ เซ็นไว้ทางซ้ายตรงไหน อยู่บริเวณแถวนี้ไว้ ถ้าระยะประชิดเราจะมาใช้ปืนไอ้ไรเฟิล อันนี้เราใช้ sniper rifle โอเค เข้ามาข้างในสิ ในนี้มีอะไรไหม ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ไหน เฮ้ย เสียงคนคุยกันว่ะ ได้ยินเสียงว่ะ อยู่ไหนเอ่ย ตามหาตามหา ตรงนี้มีไหม ไปตรงรถ ตรงรถมีไหม รถลากตู้คอนเทนเนอร์ เออ รถพ่วง เฮ้ย มันอยู่ทางขวา ไหนเอ่ย อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย ยิงมาจากไหนวะ พวกมันรู้ตัวแล้ว ระวังไว้ด้วย อ่ะ นี่ไง โอ้ พระเจ้า พวกมันมาแล้ว สองคนเลย นี่ เอาแบบเกาะแตกไปเลย นี่เนี่ย แตกสามไปแล้ว นี่นี่ อื้อหือ แตกสี่ อะไรวะ กัปตันไพ่ยิง นี่นี่ แตก แตกห้า <laughs> ดูเหมือนคุณทำคณิตศาสตร์ได้คะแนนเยอะนะครับ
Suppose you can do math, sir.
คุณ เป็นคนทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
Uh, it's taking the piss, Captain.
เออ แค่ล้อเล่นนะครับ กัปตัน ดีที่จะหัวเราะในขณะที่เรายังทำได้ อยู่ตรงประเด็นนะพวก หนุ่มๆครับ
Yes, Mom.
นายหญิง อย่าเลยท่านหญิง จำไว้ว่าฉันวิ่งหนีท่านได้อยู่นะ พื้นที่ปลอดภัยจากกลุ่มค้ายาตายหมดแล้ว จากการเกิดที่รูที่หัว ฉันอยากรู้ว่าปลอดภัยจากขีปนาวุธหรือเปล่า ลองตรวจสอบที่อาคารถัดไปดู มันคือสว่านตัวเดียวกัน คุณสามารถเจาะเข้าไปใช้ช่องแสงบนหลังคาหรือปล่อยแก๊สน้ำตาไปช่องระบายอากาศ แล้วดูพวกเขาวิ่งออกมา อ่ะ เลือกเลือกก่อน เอา นี่แก๊สน้ำตา ปึ้ม สำลักแก๊สแล้ว หึ อะไร เฮ้ย คุ้มกันผมด้วยนะ กัปตัน โอเค เราอยู่บนหลังคามันออกมาไหม ยิงล้มไปแล้วหนึ่ง นี่นี่ อือหือ อือระยะไกล ระยะกลาง นี่ ท้องฟ้ากำลังถล่มลงมาไอ้เวน ไอ้ตะไล นี่ นี่บั้งไฟ เฮ้ย ไหน เปลี่ยนแม็กบรรจุม็อบ ตีเจ็บไปหนึ่ง หลังคารั่วว่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่นี่ นี่ เต็มเต็ม นี่ เข้าหัว นี่ เต็มหัว เกรียนแตก จบแล้วนะ การสร้าง
Factory building's clear.
ฟาร์มเพาะฟักก็ชัดเจน ไม่มีภาชนะ
No container big enough for a missile.
ขนาดใหญ่พอสำหรับใส่ขีปนาวุธ ไม่แน่ใจว่านั่นเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย ไปลองดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม รับทราบ
Rog, on it.
ผมกำลังเดินไป ตรวจดูค้นหามีอะไรไหม โอเค แล้วเจอกันใน part ต่อไป สวัสดีครับ